คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซือสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์อย่างนี้นะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่มา Update ให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วครับสำหรับข้อมูลข่าวสารในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันครบรอบ 2 สัปดาห์นะครับ ที่ตัวละครใหม่กำลังจะ Update เข้ามาเพิ่มเติมแล้วครับ และในวันพรุ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผมยังไม่พูดดีกว่า ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดูคลิปกันไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะ คือผมแบบ นั่งช็อกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวเอาจริงเหรอ <laughs> คือแบบทางเกมพรุ่งนี้นะครับ เขาจะ Update ตู้ตัวละครใหม่เข้ามาทีเดียวนะครับ พร้อมกันถึง 6 ตัวละครเลยนะ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ย ผมคิดว่าทาง Netmarble เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เซิร์ฟเวอร์ global นะครับ ตามทันเซิร์ฟเวอร์แม่อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ เพราะดูจากการที่เขาพยายามไล่ Update มาแล้วนะ แต่ว่ามันก็มีการติดชะงักนะครับ หลังจากที่กลุ่มผู้เล่นได้บอยคอตตัวละคร Dutch Assault กันไปนะครับทำให้เขาก็เปลี่ยนรูปแบบการ Update patch มานะครับ แล้วก็ทำการมัดรวมตัวละครนะครับ หลาย ๆ ตัวมารวมอัดอยู่ในตู้เดียวนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยพูดเพิ่มเติมทีหลังละกัน เดี๋ยวเราไปดู PatchNote ของวันนี้กันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ แจ้งปิดปรับปรุงรายละเอียด Update ในวันที่ 2 เดือน 3 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยทางเกมเขาจะปิดปรับปรุงใช้เวลารวมทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงบ่าย3โมง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืม log out ก่อนเที่ยงตรงด้วยนะครับสำหรับ preview Update ในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเพิ่มอัศวินคนใหม่ ถึง 6 คนเลยนะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับจะเป็นตู้สุ่มพิเศษครบรอบ 1 ปีของ 7 บาปนะครับ เป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราเปิดได้ตัวละครระดับ SSR นะครับ เขาจะกลายเป็นระดับ UR level 80 ให้เราแบบพร้อมใช้งานเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอครับสำหรับตู้สุ่มพิเศษตู้นี้นะครับ ตัวละครระดับ SSR ที่อยู่ในตู้นะครับ จะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดคือ 6 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีตัวละครอื่นนอกจากนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้ดักก่อนที่ Dutch Assault จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะ แต่ที่สำคัญคือมันน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าตัวใหม่ทุกตัวนะครับมันรวมอยู่ในตู้เดียวนะทำให้การที่เราเปิดหาเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะมันจะไม่มีการหลุด rate แน่นอนนะ เราจะได้ตัวละครใหม่ชัวร์ๆเลยครับ ก็สำหรับตัวใหม่ทั้ง 6 ตัวนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ ซึ่งทั้ง 6 ตัวนี้นะครับ เอาจริงคือถ้าเกิดจากดูคร่าวๆตรงนี้นะครับ ตัวละครที่ใช้ PVP ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะมีเป็นน้องอิสตินเขียวนะครับ กับ derieri ฟ้านะ ส่วนนานาชินะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ skill เขาค่อนข้างแปลกครับ ก็สามารถนำมาใช้ PVP ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าทีมที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นทีมเฉพาะทางสักหน่อยครับสำหรับโมโนฟ้ากับวาเลนติฟ้านะครับสองตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ใช้สำหรับ Final Boss เป็นหลักนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเศษเสี้ยวของความทรงจำอัศวินดานาโฟลิสนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจน้อยที่สุดในตู้นี้แล้วนะ นอกจากตัวละครใหม่แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมใหม่แบบจัดเต็มอีกครับทุก 2 สัปดาห์นะครับเวลาที่เขา Update ตัวละครใหม่มาเนี่ยกิจกรรมมันจะเยอะเป็นพิเศษครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเป็นภารกิจสุดพิเศษ Festival The One Part ที่ 2 นะครับสำรวจสมบัติกับ Hawk ศูนย์แลกเปลี่ยนนำโชคครบ 1 ปี กล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่สุดพิเศษ แล้วก็กิจกรรมรางวัลเคลียร์บทนะครับต่อมาเราก็มาดูของรางวัลนะครับว่าของรางวัลแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับภารกิจสุดพิเศษ part ที่ 2 นะครับรอบนี้เนี่ยก็มีตัวละครแจกด้วยนะ เป็นคมดาบปราดเปรียวนักดาบต่างแดนนานาชินะครับซึ่งนานาชิตรงนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีแจกนะ แต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเขาเอามาแจกให้ฟรีๆด้วยครับ ส่วนคอนเทนต์สำรวจสมบัติกับ Hawk นะครับ ของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับ จะได้ชุด costume ของ merlin นะครับ แล้วก็ของรางวัลนี่ดีทุกชิ้นเลยนะ ศูนย์แลกเปลี่ยนนำโชคครบรอบ 1 ปีนะครับ อันนี้ก็จะมีชุด costume ของน้อง DeNA นะครับกับลิสจังนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ของอีสตินแล้วก็นานาชิด้วยนะ กิจกรรมต่อมารางวัลเคลียร์บทครบ 1 ปีนะครับ ของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะ ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเพชรกับสร้อยคอวิวัฒน์นะครับ กิจกรรมเอาชนะในเทศกาลประลองนะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลยครับ เรียกได้ว่ามีแต่ของใช้งานทั้งนั้นเลยนะ ส่วน dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลส plus part ที่ 2 เนี่ย ถ้าพูดตรงๆ อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนี้มันก็เป็นของแจกฟรีนะ รับไว้ก่อนก็โอเคครับ เพิ่มรางวัลกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ PVP 3v3 นะ ของรางวัลก็จะตามนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับกิจกรรม buff นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ สุ่มอุปกรณ์เพิ่มอัตราปรากฏอุปกรณ์ระดับ SSR นะครับ ลดพลังงานในการใช้ stage ฟรีแล้วก็สงครามบอส 50%และสุดท้ายเมื่อเคลียร์สงครามบอสนะครับจะสามารถเกิดศึกทำลายล้างแบบ 100%ได้เลยครับ คอนเทนต์ต่อมานะครับ คอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยนะ สงคราม Final Boss ซีซั่น6ครับ Final Boss บันกับ Elaine นะครับ ปรากฏตัวแล้วครับ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับของรางวัลเนี่ยหลักๆเลยก็น่าจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ costume ของ Elaine เนี่ยเราสามารถแลกได้ในกิจกรรมเลยนะแต่ว่าของบันเนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องติด top คะแนน 50% นะครับถึงจะได้รับนะนอกจากนี้ครับก็จะมีการเพิ่มเซต costume ในร้านค้าแป้งโฉมนะครับก็จะมี costume ของนานาชินะครับเข้ามา 3 ชุดเลยนะแล้วก็จะมีอัปเดต costume beauty ของ derieri แห่งความบริสุทธิ์ด้วยครับนอกจากนี้ก็จะมี rerun costume ชนชั้นสูงของอิสตินด้วยนะถ้าใครที่พลาด costume ของอิสตินนะครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสแล้วนะที่จะได้จับจองครับสำหรับชุดของ derieri นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ costume พิเศษด้วยครับถ้าเกิดเราใส่ครบเซตตรงนี้นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยส่วนชุดจะได้จากการ EVO เป็น UR นะแล้วก็ส่วนหัวกับส่วนอาวุธนะครับเราจะต้องซื้อจากร้านค้าแป้งโฉบนะเอฟเฟกต์ของเซตนะครับเมื่อเราเคลียร์ศึกทำลายล้างจะสามารถรับกล่องสุ่มวัตถุดิบเสริมพลัง costume ได้1ชิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจำกัด6ครั้งต่อวันนะแล้วก็นอกจากนี้เอฟเฟกต์เซตวาเลนไทน์เนี่ยมันจะทับซ้อนกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ชุด2ตัวขึ้นไปเนี่ยตัวละครที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับเอฟเฟกต์ชุดจะทำงานนะเพราะฉะนั้นชุดของ derieri นะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเหมาะแก่ผู้เล่นหน้าใหม่มากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ตี Hell นะครับเราสามารถใช้น้อง derieri ใส่ลงทีมนะครับใส่ costume ให้ครบแล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้รับกล่องสุ่มวัตถุดิบเสริมพลัง costume ทุกวันวันละ6ชิ้นเลยนะแต่สำหรับใครที่มีเซตวาเลนไทน์เก่าอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มของ drop ของบอสแต่ละตัวครบแล้วเนี่ยผมคิดว่าชุดนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะหัวข้อต่อมาครับแพ็กเกจฉลองครบรอบ1ปีนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจตั๋วสุดพิเศษนะใครที่จะเปิดตู้พรุ่งนี้นะครับก็ถ้าใครที่เพชรไม่พอนะครับหลังจากที่เปิดป่าไปหมดแล้วเนี่ยก็สามารถมาอุดหนุนตั๋วตรงนี้เพิ่มเติมได้นะนอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจการันตีอัศวิน1ตัวด้วยนะครับและแพ็กเกจสุดท้ายนะครับจะเป็นแพ็กเกจ Step Up เพชรนะครับหัวข้อต่อมาการปรับปรุงระบบอื่นๆนะครับจะมีการปรับ balance skill ด้วยครับสำหรับรอบนี้สำหรับตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ดิ้นรนนะครับเขาจะมีการปรับค่าเอฟเฟกต์แล้วก็ damage ของ skill นะครับโดย rank 1เนี่ยปกติ damage จาก 100% เนี่ยจะกลายเป็น 130% นะครับนอกจากนี้จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง 15% เมื่อเกิด Critical ด้วยนะส่วนที่ rank 2นะครับก็จะ buff จาก 150 เป็น 195% เลยครับการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลงเนี่ยจาก 15% ก็เป็น 20% นะและสุดท้ายที่การขั้น 3 นะครับสร้าง damage จาก 250% กลายเป็น 325% ครับการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลงเนี่ยก็เพิ่มมาถึง 2 เท่าเป็น 30% เลยครับซึ่งอัศวินที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะจะเป็นเซลดิสฟ้านะครับกับรีวายสีแดงครับหัวข้อต่อมาการปรับปรุงระบบอื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ผมขอข้ามไม่อ่านทั้งหมดแล้วกันนะต่อมาครับเปิดสงครามบอสกลุ่มอัศวินสัตว์อสูรเคลากนะครับก็สำหรับสงครามบอสอัศวินครั้งถัดไปนะครับจะเอาอสูรอาคุมุออกนะครับแล้วก็ปรับกลับมาเป็นสัตว์อสูรเคลากอีกครั้งนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มฉายาใหม่ทั้งหมด12 อย่างด้วยกันนะครับสำหรับฉายาใหม่ 12 อย่างตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้เพิ่มมาเท่ๆอย่างเดียวนะเพราะว่า บางฉายานะครับยังมีความสามารถเพิ่มเติมเมื่อเวลาเรากินอาหารนะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังป้องกันนะครับดูอันนี้เพิ่มถึง 8% นะอัตราฟื้นตัวอัตราติด critical นะครับอัตราเจาะเกราะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ยังมีเพิ่มพลังป้องกัน critical ด้วยนะและแน่นอนอัศวินที่สามารถสลับอุปกรณ์ได้นะครับทั้งนานาชิแล้วก็ลิสเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้าไปด้วยครับสำหรับสิ่งที่ Update ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับส่วนแพ็กเกจแล้วก็กิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยก็จะเป็นภารกิจสุดพิเศษ Festival The One Part ที่1นะครับจะหมดลงแล้วนะสงครามบอสสุดพิเศษสัตว์อสูรกรีออนนะครับกล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของฮอกจังนะครับใครที่ยังไม่กดเล่นอย่าลืมไปกดกันด้วยนะตรงนี้รูเล็ตโอกาสทอง return 7บาทนะครับ dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลสพัท part 1เพิ่มรางวัลภารกิจรายวันภายในโรงเตี๊ยมนะครับและสุดท้ายกิจกรรมลดราคาเสริมพลังอุปกรณ์ครับ โอเคก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้นะต้องบอกว่าเป็น Update ที่ใหญ่อีกแล้วครับสุ่มสุดพิเศษครบ1ปี7บาทตู้นี้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าตู้นี้เนี่ยมันดักก่อนที่ Dutch Assault จะเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิด Dutch Assault นะครับสามารถข้ามตู้นี้ไปได้เลยนะเพราะตู้นี้นะครับเอาจริงตัวละครหลายๆตัวนะครับมันไม่ใช่ตัว meta ระดับ top tier ขนาดนั้นนะถ้าเพื่อนๆเพชรไม่เหลือหรือว่าไม่อวยจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ข้ามไปได้เลยครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายอวยนะครับหรือว่าอยากเล่นตัวละครหลากหลายอยากสะสมตัวละครใหม่ๆเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าตู้นี้ถือว่าเป็นตู้ที่คุ้มค่ามากๆครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันรวมตัวใหม่ถึง6ตัวเลยนะก็ในความคิดเห็นของผมนะครับถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความเร็วในการ Update ตัวละครอะไรทั้งสิ้นนะผมบอกเลยว่าตู้นี้ถือว่าเป็นตู้ที่คุ้มค่ามากๆครับเพราะตัวละครอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันใช้งานได้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะไม่ใช่ top tier แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปเล่นเอาไปป่วนใน PVP ได้ดีนะนอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครที่สามารถใช้ตี Final Boss ได้อีกด้วยครับซึ่ง Final Boss เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะมันก็วนมาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดไว้เนี่ยก็สามารถเก็บไว้ใช้งานต่อได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้ผมยังไม่ขอรีวิวตัวละครครบทุกตัวนะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะกินเวลาเพื่อนๆเกินไปนะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู rank ของแต่ละตัวก่อนละกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ tier ไหนบ้างนะครับใครที่อยากจะเปิดจะได้ชั่งใจตัวเองนะว่าเราจะเปิดดีไหมหรือว่าจะข้ามไปรอตู้ต่อๆไปดีนะครับก็ตัวแรกนะครับที่คะแนนสูงสุดในตู้เลยนะก็จะเป็นเดลิเอลีฟานะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมันเพิ่ง Update เข้ามาตอนวาเลนไทน์เลยครับสดๆร้อนๆนะอ๋อเว็บนี้เป็นเว็บของเกมวิดนะครับตัวละครต่อมานะครับก็จะมีเป็นโมโนฟานะครับได้อยู่ tier S นะครับซึ่งโมโนฟานะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เอาไว้ใช้ตี Final Boss นะนอกจากโมโนฟาแล้วนะครับยังมีอิสตินเขียวนะครับอยู่ที่ S tier เช่นกันนะครับ ซึ่งอิสตินเขียวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้ PVP เป็นหลักครับ และ 3 ตัวที่เหลือนะครับ นานาชิ ลิส แล้วก็วาเลนติฟานะครับ ทั้ง 3 ตัวที่เหลือเนี่ยจะอยู่ใน tier A ทั้งหมดเลยนะ ก็ต่อมานะครับเรามาดูฝั่งออเทอร์มากันบ้างนะครับสำหรับฝั่งออเทอร์มานะครับ tier S ก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เหมือนกันเลยนะ คือเดริเอลิฟาครับ และสำหรับ tier A ของออเทอร์มานะครับก็จะมี 2 ตัวนะครับ เป็นอิสตินเขียวแล้วก็โมโนฟ้านะครับ พูดได้ว่าอยู่ระดับเดียวกับเกมวิทเลยนะ tier ต่อมานะครับ tier B ครับก็จะมี 2 ตัวนะสำหรับออเทอร์มาจะเป็นนานาชิกับวาเลนติฟ้านะครับ และสุดท้ายครับ tier C ครับก็จะเป็นลิสนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปข้อมูลข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมเอาเป็นคลิป Update ข้อมูลข่าวสารอย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวตัวละครเนี่ยมัน Update เข้ามาถึง 6 ตัวนะ ไว้เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับตัวละครเซิร์ฟเวอร์ global กับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าห่างกันเหลือเพียงแค่ 4 ตัวละครแล้วนะ ถ้าเกิดผมนับไม่ผิดนะครับ จะมีเป็นวาเลนติสีเขียวตัวใหม่นะครับร่างใหม่เลยนะ แล้วก็อิสตินแดงนะครับที่มาพร้อมกันนะครับ และตัวแจกดันเซลนะครับสำหรับดันเซลเนี่ยเป็นตัวแจกก่อนที่จะเข้า phase ของ merlin นะ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ global ของเรานะครับใกล้จะตามเซิร์ฟเวอร์แม่ทันแล้วนะ ซึ่งไม่แน่นะครับ อนาคตอันใกล้ดีนะ จากที่ผมคิดไว้นะ คือเวลาตัวใหม่เข้าเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เรากับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะ Update มาพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวละคร phase เนี่ยผมว่าก็อาจจะ Update มาพร้อมกันไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันจะต้องทิ้งช่วงเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับ แต่ตัวธรรมดาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า collabo ตอนนี้ก็ไม่ได้ Update มานานมากแล้วนะ ซึ่งมีโอกาสสูงมากๆที่ collabo ใกล้จะเข้าแล้วด้วยครับ โอเคก็สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่จะเปิดตู้ไหนอะไรยังไงเนี่ยวางแผนกันดีๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้นะครับอาจจะไม่เปิดตู้ดัตแอสเซลแล้วด้วยซ้ำนะ อาจจะไปรอตู้ phase merlin ตู้หน้าเลย ผมว่าต้องมีแน่นอนนะ เพราะว่า merlin กับดัตแอสเซลเนี่ยก็เป็นตัวสีเขียวเหมือนกันด้วยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นเนี่ยต้องบอกว่าคนละแบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดใครชอบตัวไหนโอตัวไหนเนี่ยเปิดตัวนั้นดีที่สุดแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ๋อสุดท้ายดีนะสำหรับตู้หน้านะครับ ผมบอกเลยนะว่าผมสุ่มแน่นอนครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน สวัสดีครับ